ข้อสิบสี่ค่ะ ข้อนี้เขาบอกว่าบดินทร์มีที่ดินรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสอยู่สองแปลงที่ไม่ติดกัน แต่ละแปลงเนี่ยล้อมรั้วด้วยลวดหนามสี่ขั้นดังรูป ถ้าที่ดินทั้งสองแปลงมีเนื้อที่รวมกันเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบตารางวา และใช้ลวดหนามทั้งหมดห้าร้อยเจ็ดสิบหกเมตร อยากทราบว่าที่ดินแต่ละแปลงเนี้ยมีพื้นที่เท่าไหร่ ก็นี่เลยค่ะ นี่คือรูปภาพประกอบสำหรับโจทย์ข้อนี้เลย คือที่ดินทั้งสองแปลงเนี้ยเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส แต่ว่าขนาดไม่เท่ากัน แล้วก็เวลาเขาล้อมรั้ว เขาล้อมด้วยรั้วลวดหนาม วนไปสี่รอบอะค่ะ มีสี่ชั้น ซึ่งสองอันเนี้ยมีพื้นที่รวมกันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบตารางวา แล้วก็ใช้ลวดหนามทั้งหมดห้าร้อยเจ็ดสิบหกเมตร เขาอยากทราบว่าที่ดินแต่ละแปลงเนี่ยมีพื้นที่เท่าไหร่ สำหรับข้อนี้ พี่ขอสมมุติให้ ความยาวของพื้นที่แปลงนี้เป็น x แล้วความยาวของพื้นที่แปลงนี้เป็น y แล้วกันค่ะ เขาบอกว่ารั้วลวดหนามที่ใช้ทั้งหมดอ่ะคือห้าร้อยเจ็ดสิบหกเมตร แต่ว่าข้อนี้เนี่ยต้องระวังเรื่องหน่วยนิดนึงนะคะ ก็พี่ขอเปลี่ยนให้หน่วยมันเหมือนกันก่อนละกัน จะได้ไปคิดต่อเลยทีเดียว อันนี้เนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นตารางวา แต่ว่าอันนี้เป็นเมตร พี่ขอเปลี่ยนหน่วยเมตรอันนี้ให้กลายเป็นหน่วยวาละกัน หนึ่งวาเนี่ยมีสองเมตร เพราะฉะนั้นห้าร้อยเจ็ดสิบหกเมตรเนี่ยก็คือห้าร้อยเจ็ดสิบหกส่วนสองวา หรือก็คือสองร้อยแปดสิบแปดวานั่นเอง หรือพูดง่ายๆว่าลวดพวกนี้ทั้งหมดแล้วอะยาวสองร้อยแปดสิบแปดวา ซึ่งถามว่าลวดพวกนี้ยาวเท่าไหร่เอามาหายังไง คำตอบก็คือความยาวรอบรูปถูกไหมคะ ความยาวรอบรูปของพื้นที่แปลงนี้ก็เป็นสี่คูณ x เพราะมันเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ความยาวรอบรูปก็คือสี่คูณด้าน ในที่นี้ก็จะเป็นสี่คูณ x แต่ว่าเขาไม่ได้ล้อมรั้วแค่ชั้นเดียว เขาล้อมถึงสี่ชั้น เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคูณสี่ อันนี้คือรั้วความยาวที่ใช้สำหรับพื้นที่แปลงนี้ เรามาหาของพื้นที่แปลงนี้กันบ้าง พื้นที่แปลงนี้ก็เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเหมือนกัน เพราะฉะนั้นความยาวรอบรูปของมันก็ต้องเป็น สี่วาย แล้วก็เขาก็ไม่ได้ล้อมรั้วชั้นเดียวเหมือนกันค่ะ เขาล้อมสี่ชั้น เพราะฉะนั้นก็ต้องคูณอีกสี่ ก็จะได้รั้วที่ใช้ของของอันนี้ออกมา ซึ่งถ้าเอารั้วทั้งสองอันเนี้ยมาบวกกันน่ะ จะได้เท่ากับ สองร้อยแปดสิบแปด วา เพราะฉะนั้นพี่ก็จะจับมันบวกกัน แล้วก็เท่ากับ สองร้อยแปดสิบแปด เลย อันนี้คือสมการที่เราได้เป็นสมการแรก มาช่วยกันคิดเลขก่อนดีกว่าค่ะ อันนี้ สี่คูณสี่เนี่ยได้ สิบหก ก็เป็น สิบหก x ส่วนตัวหลังก็เหมือนกันค่ะ สี่คูณสี่ก็ได้ สิบหก แล้วก็คูณอยู่กับ y เท่ากับ สองร้อยแปดสิบแปด จะเห็นว่าทั้งคู่ต่างก็มี สิบหก เป็นตัวร่วมใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นพี่ขอดึง สิบหก ออกมา ก็จะเหลือ x บวก y ส่วนข้างฝั่งนี้ก็เป็น สองร้อยแปดสิบแปด เหมือนเดิม ต่อมาพี่ขอนำ สิบหก ไปหารตัวนี้ ทำให้ฝั่งนี้เหลือแค่ x บวก y ซึ่ง สองร้อยแปดสิบแปด ส่วน สิบหก เนี่ย ถ้าน้องๆไปหาออกมา ก็จะพบว่ามันมีค่าเท่ากับ สิบแปด ค่ะ เป็นตัวเลขที่ลงตัวสวยงามดีมากๆเลย ก็คือ x บวก y เนี่ยได้ สิบแปด หรือถ้าพี่ย้าย x ไปอ่ะก็จะได้ว่า y เดียวเนี่ยมีค่าเท่ากับ สิบแปด ลบ x นั่นเอง y เนี้ยมีค่าเท่ากับ สิบแปด ลบ x หรือก็คือความยาวด้านเนี้ยพี่สามารถเขียนในรูป x ได้เป็น สิบแปด ลบ x ก็ได้ ต่อมาจากโจทย์เขาไม่ได้ให้มาแค่ความยาวลวดหนาม สิ่งที่เขาให้มาอีกอย่างหนึ่งก็คือพื้นที่ ทั้งสองอันเนี่ยรวมกันได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตารางวา เพราะฉะนั้นพี่ก็สามารถตั้งได้ว่าพื้นที่ของรูปที่หนึ่งก็คือรูปนี้เนี่ยบวกด้วยพื้นที่ของรูปที่สองซึ่งก็คือรูปนี้เนี่ยได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตารางวา ซึ่งพื้นที่รูปที่หนึ่งอ่ะมันเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสใช่ไหมคะ ด้านยาว x พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสคือด้านกำลังสอง พื้นที่รูปนี้ก็เลยเป็น x กำลังสอง ในขณะที่รูปที่สองเนี่ยก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเหมือนกัน พื้นที่ก็คือด้านกำลังสอง พี่ก็ขอให้เป็น สิบแปด ลบ x ยกกำลังสองแล้วกัน ถามว่าทำไมไม่ใช้ y ยกกำลังสอง คำตอบก็คือในการแก้สมการน่ะ ทั้งสมการถ้าเรามีอยู่แค่หนึ่งสมการเราก็ควรจะมีแค่หนึ่งตัวแปร ถ้าเราใช้ y มันจะกลายเป็นสองตัวแปร และทำให้เราคิดไม่ออก เพราะฉะนั้นเราก็เลยเอาเลือกใช้ สิบแปด ลบ x แทนละกัน แล้วก็จับเท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ที่เหลือก็เหลือแค่แก้สมการแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็น x กำลังสองเหมือนเดิม สำหรับตัวนี้ สิบแปด ลบ x ยกกำลังสองเนี่ย มันจะเป็นหน้าลบหลังกำลังสอง หรือก็คือหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง ถ้าสมมุติว่าไปกระจายออกมาจะได้ออกมาเป็น สามร้อยยี่สิบสี่ ลบ สามสิบหก x แล้วก็บวกกับ x กำลังสองค่ะ x กับ x กำลังสองกับ x กำลังสองรวมกันกลายเป็น สอง x กำลังสอง แล้วก็ลบ สามสิบหก x หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นี้ขอย้ายมาลบ ก็จะกลายเป็น สามร้อยยี่สิบสี่ ลบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งคำตอบที่ออกมาก็จะเป็นบวก หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ จับเท่ากับศูนย์เลย จะเห็นว่าสมการนี้เนี่ย สัมประสิทธิ์ทุกตัวเป็นเลขคู่หมดเลย เพราะฉะนั้นมันก็น่าจะหารด้วยสองลงตัวทุกตัว แล้วก็ถ้าหารสองมันก็จะทำให้เลขน้อยลงด้วย เพราะฉะนั้นพี่ขอหารด้วยสองทั้งหมดเลย สองตัดกับสองก็จะเหลือแค่ x กำลังสอง ตัวนี้ลบสามสิบหกส่วนสองก็จะเหลือลบ สิบแปด x ส่วนตัวนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ หารสองเนี่ยได้ เจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ จับเท่ากับศูนย์เลย ได้สมการกำลังสองออกมาแล้ว ก็แปลว่าเราสามารถหาค่า a b c ได้แล้วใช่ไหม ก็เลยจะได้ว่า a มีค่าเท่ากับ หนึ่ง b เป็นลบสิบแปด แล้วสุดท้าย c เป็น เจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ ก็เช็คเลยว่ามีคำตอบไหม จาก b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี b คือลบสิบแปด ลบ สี่ a เป็น หนึ่ง แล้วก็ c เป็น เจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ ลบสิบแปดกำลังสองเนี่ยได้ สามร้อยยี่สิบสี่ ส่วน สี่คูณเจ็ดสิบเจ็ดเนี่ยได้ สามร้อยแปด ค่ะ ซึ่งสองตัวนี้ลบกันก็ได้ สิบหก สิบหก มากกว่าเท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้นมีคำตอบค่ะ สำหรับข้อนี้มีคำตอบแน่ๆ ถ้ารู้ว่ามันมีคำตอบแล้วก็ไปหาคำตอบกันเลยดีกว่า คำตอบก็หาได้จาก x เท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วน สอง เอ ก็เป็นลบ b เป็นลบสิบแปด บวกลบ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี หาได้แล้วค่ะ เป็น สิบหก ข้างล่างก็เป็นส่วน สอง คูณ a ก็คือ หนึ่ง ลบลบเนี่ยจะกลายเป็นบวก สิบแปด แล้วก็บวกลบด้วยรูทสิบหกมีค่าเท่ากับ สี่ แล้วก็ สองคูณหนึ่งก็เป็น สอง ค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบของเรา x จะมี สอง ค่าก็คือ สิบแปด บวก สี่ ส่วน สอง กับ สิบแปด ลบ สี่ ส่วน สอง นั่นเอง สิบแปด บวก สี่ เนี่ยได้ ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ส่วน สอง เนี่ยเหลือ สิบเอ็ด ค่ะ ส่วนอีกคำตอบหนึ่ง สิบแปด ลบ สี่ เนี่ยเหลือ สิบสี่ สิบสี่ หาร สอง อ่ะ เหลือ เจ็ด เพราะฉะนั้นข้อนี้ได้ x ออกมา สอง คำตอบค่ะ คือ สิบเอ็ด แล้วก็ เจ็ด ได้คำตอบแล้วก็ ไปดูเงื่อนไขของเรากันเลยค่ะว่ามันเป็นจริงทั้งสองคำตอบไหม เราได้ x ออกมาเป็น สิบเอ็ด กับ เจ็ด ซึ่งถ้าสมมุติว่า x เป็น สิบเอ็ด เนี่ยนะคะ มันจะทำให้ y อ่ะมีค่าเท่ากับ สิบแปด ลบ สิบเอ็ด หรือก็คือ เจ็ด นั่นเอง แต่ว่ามันไม่ make sense เพราะว่าอันนี้ใหญ่กว่าอันนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นคำตอบเนี้ยไม่เอา เราจะไปใช้คำตอบ x เท่ากับ เจ็ด แทน ซึ่งถ้า x เท่ากับ เจ็ด มันจะทำให้เราได้ y เท่ากับ สิบแปด ลบ เจ็ด ซึ่งก็เป็น สิบเอ็ด ทีนี้อันนี้ก็จะใหญ่กว่าอันนี้แล้ว make sense เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยได้ x เป็น เจ็ด ตัวเดียว แล้วก็ y เนี่ยเป็น สิบเอ็ด แต่ว่าข้อนี้เนี่ยเขาไม่ได้ถามความยาวด้าน สิ่งที่เขาถามคือพื้นที่ของแต่ละแปลง เพราะฉะนั้นต้องหาพื้นที่ด้วยค่ะ รูปนี้ด้านละ เจ็ด พื้นที่ก็ต้องเป็น เจ็ด กำลังสอง หรือก็คือ สี่สิบเก้า นั่นเอง หน่วยเป็นตารางวา ส่วนอีกอันนึง ด้านละ สิบเอ็ด พื้นที่ก็เป็น สิบเอ็ด กำลังสอง หรือก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ตารางวาค่ะ เป็นคำตอบของข้อ สิบสี่
ขอพักเดี๋ยวนึงเนาะ